一口气都说不完呢。
ฟังทั้งหมกทงทงคังทำมองทงทงเสียงทำพ้องทักทองยังทำพองทงไทยสักคันนินตะคมสัตว์เสีย
我还是叫 Bangkok 算了。
อ่ะ เรื่องมันมีอยู่ว่างี้ครับคุณผู้ชม ล่าสุดผมไปเจอคลิปหนึ่งในโต่วอิน หรือ TikTok จีนมา เขาออกมาเล่า สาม เรื่องแปลกในไทย แต่ต้องบอกก่อนนะฮะว่านี่เป็นมุมมองของเขา อาจจะเข้าใจถูกหรือผิดก็อย่าดราม่ากันเด้อ มาเริ่มกันที่เรื่องแรก เรื่องนี้บอกเลยว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจริง ที่คนไทยภูมิใจนำเสนอ นั่นก็คือสายฉีดก้นนั่นแหละฮะ คือในคลิปเนี่ย พี่แกทำหน้าแบบสงสัยโลกแตกมากว่า เฮ้ย ไอ้ฝักบัวหัวเล็กๆ ที่แขวนอยู่ข้างชักโครกเนี่ย มันมีไว้ทำไม แกสารภาพบาปเลยนะว่าตอนมาที่ไทยใหม่ๆ แรก ๆ แกไม่รู้ว่ามันไว้ใช้ทำอะไร จะว่าไว้ล้างมือเหรอ ก็ไม่ใช่ อ่างล้างมือก็มี ไว้ล้างหน้าเหรอ อ่ะยิ่งไม่ใช่ใหญ่ ลองฉีดดูแล้วน้ำโคตรแรง หน้าแหกแน่ๆ ถ้าล้างหน้าจริงหน้าแหกได้เลยนะนั่น แรงดันน้ำเมืองไทยไม่ใช่เล่นๆนะบอกก่อน ฉีดทีแทบสะดุ้ง แกก็บ่นอุบเลยว่า ใครมันจะไปรู้แหละว่าเอาไว้ล้างก้น เพิ่งมารู้ตอนหลัง ถึงกับเบิกเนตรกันเลยทีเดียว อ่ะ มาต่อกันที่เรื่องที่สอง เรื่องนี้เป็นระดับตำนานที่ชาวต่างชาติตะลึงมานักต่อนัก นั่นคือชื่อเต็มของกรุงเทพมหานครฮะ ในคลิปคือพี่แกบอกว่าชื่อภาษาอังกฤษคือแบงคอกใช่ไหม แต่พอไปเจอชื่อเต็มเวอร์ชั่นภาษาไทยเข้าไป ถึงกับต้องสูดหายใจเข้าปอดลึกมาก แล้วรัวออกมาเป็นชุด กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์ blah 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 รัวแบบลิ้นพันกันเป็นแรปเปอร์ หน้าตาแกดูทรมานเหมือนคนกำลังจะขาดใจตายคาคลิป <laughs> และเรื่องสุดท้ายอันนี้โคตรชอบ พีคสุดใน สาม โลก คือป้ายห้ามตดบนรถสองแถว คือพี่แกไปขึ้นรถสองแถวหรือรถเมล์บ้านเรานี่แหละ แล้วไปจะเอเข้ากับสติกเกอร์ ป้ายเตือน อันแรกห้ามสูบบุหรี่ โอเค เข้าใจได้ แต่อันข้างๆเป็นรูปก้นคน แล้วมีลมออก แล้วกากบาททับ พี่แกถึงกับร้อง what หน้าตาแบบอีหยังวะ คือแกงงตรรกะนี้มาก บอกว่า เฮ้ย ไม่ให้สูบบุหรี่ เข้าใจ แต่ห้ามตดเนี่ยนะ คนมันปวดท้อง จะให้อั้นจนหน้าเขียวหน้าเหลืองเลยหรือไง แกถึงกับแต่งกลอนจีนเลยนะ ประมาณว่า ตดมันคือลมในท้อง มันแค่อยากออกมาเที่ยวเล่น ใครใช้ให้พวกเอ็งตะกละมาสูดดมมันเข้าไปแหละเจ้าหมูโง่เอ้ย คือแบบเข้าใจมุมแกนะ ธรรมชาติเรียกร้องมันห้ามกันไม่ได้ แต่พี่ครับ บนรถแอร์หรือรถตู้ ถ้าพี่ปล่อยแก๊สพิษออกมา มันคือการก่อการร้ายทางชีวภาพเลยนะเว้ย มันหนีไปไหนไม่ได้นะเฮ้ย เห็นใจเพื่อนร่วมทางบ้างครับ อ่ะ ฟังมุมมองของเจ้าของคลิปไปแล้ว ทีนี้เรามาดูคอมเมนต์บนโซเชียลจีนกันหน่อย ว่าเขามีความคิดเห็นกันยังไงกันบ้าง บอกเลยว่าแต่ละคนคือตัวตึงทั้งนั้น ความคิดเห็นแรกเม้นเรื่องสายฉีดก้นว่า ตอนฉันไปไทยครั้งแรก ฉันนึกว่าเป็นเครื่องทำน้ำดื่มอัตโนมัติซะอีก เกือบจะเอาปากไปรองแล้ว นึกว่านั่งไปบ้วนปากไป โอ้ยฮาเกิน ถ้ากินเข้าไปนี่ชีวิตเปลี่ยนเลยนะฮะ ความคิดเห็นบอกว่า อย่าว่าแต่ล้างหน้าเลย ฉันเคยลองกดเบาๆ น้ำมันพุ่งแรงจนนึกว่าเป็นปืนเลเซอร์ ก้นฉันแทบพัง อันนี้จริง สายฉีดก้นที่ไทยบางปั๊มน้ำมันนี่แรงระดับทำลายล้าง อ่ะ เดี๋ยวคงมีคลิปรีวิวมาเที่ยวไทยแล้วตูดพังเพราะที่ฉีดก้น เออ <laughs> คนต่อมาเม้นว่า ชื่อกรุงเทพยาวขนาดนี้ ถ้าตั้งเป็นรหัส Wi-Fi คงไม่มีใครแอบใช้เน็ตบ้านแกได้ตลอดชาติแน่นอน ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า คนไทยเขาไม่ได้พูดชื่อเมืองกันหรอก เขาร้องเป็นเพลงใส่กัน ฉันเคยเห็น แหม รู้ลึกรู้จริง ก็เพลงอัศนีวสันต์มันช่วยชีวิตเราไว้นี่แหละครับ และอีกคนเม้นสั้นๆ แต่ได้ใจความว่าท่านนั่งแท็กซี่แล้วบอกให้ไปส่งตามชื่อเต็มนี้ มิเตอร์คงขึ้นไปหลักพันก่อนที่ฉันจะพูดจบ <laughs> เออ โคตรฮาอันนี้ได้ ความคิดเห็นต่อมาเขาบอกว่า ถ้าห้ามตด งั้นฉันตดแบบ Silent Mode ได้ไหม ถือว่าไม่ได้ทำผิดกฎนะ เพราะไม่มีหลักฐานทางเสียง ร้ายกาจนี่มันวิถีนินจาชัดๆ อ่ะ แม่คุณพี่ คุณพี่ไม่ไอแบบเปิดโหมดเครื่องบินไปเลยละครับ แม่ คนต่อมาเม้นว่า แล้วคนขับเขามีเครื่องตรวจจับตดเหรอ ก็ถ้าแอบตดแบบปิดเสียงแล้วมีกลิ่น ยังไงมันก็อันตรายต่อคนอื่นนะครับ <laughs> ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าที่ไทยเขามีค่าปรับตามระดับความเหม็นไหม เหม็นน้อย ห้าร้อย เหม็นมาก สองพัน อะไรแบบนี้ เอออันนี้ก็ฮาคิดได้ไงอ่ะ <laughs> คอมเมนต์อีกคนนึงบอกว่า ถ้าอั้นไม่ไหวจริงๆ แนะนำให้ตดแล้วหันไปมองหน้าคนข้างๆ ทำหน้าแบบเหม็นใส่ทันที โบยความผิดไปซะ ใครเคยทำบ้างสารภาพมา และคอมเมนต์นี้ครับ เขาบอกว่า ป้ายห้ามตดไม่กลัว กลัวป้ายห้ามเรอมากกว่า เพราะฉันชอบกินทุเรียน เออ อันนี้ก็น่ากลัวจริง เรอทุเรียนในรถตู้คือหายนะชัดๆ ระดับทำลายล้างพอๆกันเลย <laughs> เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชม นี่แหละครับ Thailand Only ในสายตาคนจีน มีแต่เรื่องพีคๆที่เราอาจจะชิน แต่เขาอึ้งฮากันมาก ส่วนใครมีประสบการณ์ฮากับสายฉีดก้น หรือเคยเจอคนปล่อยแก๊สพิษคอมเมนต์มาเมาส์กันได้ข้างล่างเลยนะฮะ อ่ะ พี่จีนมีกลอน ผมก็มีกลอน ฝากไว้ให้คิด ตดของผมดมได้ไม่มีเสียง ไร้สำเนียงรบกวนชวนสยอง แค่มีกลิ่นเล็กน้อยให้ค่อยมอง เราช่ำชองตดขมิบกว่า สิบ ปี <laughs> ไปแล้วครับ